จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ขยายพื้นที่การระบาดไปยังหลายประเทศทั่วโลกและประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการรระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนในทุกเชื้อชาติและทุกศาสนาสาเหตุสำคัญประการหนึ่งของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 คือการรวมกลุ่มกันของคนหมู่มากทำให้เกิดการระบาดของโรคอย่างรวดเร็ว ในบริบทของศาสนาอิสลามนั้นมีกิจกรรมหลายอย่างที่อยู่ในภาวะเสี่ยงกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนื่องจากวิถีชีวิตของชาวมุสลิมส่วนใหญ่ผูกพันอยู่กับการอยู่รวมกันเป็นปกลุ่มก่อนทั้งวิถีชีวิตชุมชนและกิจกรรมในการประกอบศาสน,านกิจอาทิการละหมาดวันละห้าเวลารวมกันที่มัสยิดและการละหมาดรวมกันในวันศุกร์ตลอดจนการจัดกิจกรรมการกุศลต่าง ตามหลักคำสอนของาศาสนาอิสลามการละหมาดร,รวมกันที่มัสยิดมีความประเสริฐกว่าการละหมาดเพียงคนเดียวหลายเท่าด้วยเหตุนี้ชาวมุสลิมส่วนใหญ่จึงรวมตัวกันละหมาดที่มัสยิดในขณะที่ช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หน่วยงานสาธารณสุขให้หลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มในกิจกรรมต่างๆทำให้ชาวมุสลิมเริ่มทีตกกังวลว่ามาตรการดังกล่าวจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติาศาสนกิจหรือไม่จุฬาราชมนตรี ผู้นำกิจการาศาสนาอิสลามในประเทศไทยจึงได้ออกแถลงการถึงชาวมุสลิมในประเทศไทยไออทถึงแน,ททงนวทางการปฏิบัติตนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพื่อป้องกันตนเองและสังคมให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคเพราะแนวทางในการปฏิบัติศาสนกิจในสถานการณ์ปกติกับแนวทางในการปฏิบัติศาสนกิจในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคมีความแตกต่างกันาศาสนาอิสลามได้วางหลักเอาไว้แล้วว่า ว่าการปฏิบัติาศาสนก,กิจใดๆก็ตามนะครับจะต้องไม่เกินความสามารถของแต่ละบุคคลไม่เกินความสามารถดังนั้นาศาสนามจึงมีบทบัญญัติมีข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนปรนบางเรื่องบางราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติาศาสนกจ ในแถลงการสำนักจุลาราจาจุรปีมีสาระสำคัญหลายประการเพื่อเป็น,นแนวทางปฏิบัติของชาวมุสลิมในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อาทิหลีกเลี่ยงการสลามด้วยการจับมือการสวมกอดการสัมผัสแก้มโดยให้ยกมือสลามกันเท่านั้นสำหรับศาสนสถานหรือมัสยิดจะต้องทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ จัดหาเจลล้างมือแอลกอฮอล์ Syndrome, สำหรับผู้มาร่วมละหมาดที่มัสยิดและสวมหน้ากากอนามัยในการปฏิบ <initiation> ัติศาสนกิจเมื Gan ่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มีความรุนแรงขึ้นสำนักจุฬาราชมนตรีได้ออกแถลงการให้มัสยิดในพื้นที่เสี่ยงงดการละหมาดวันศุกร์และการละหมาตจามะหรือการละหมาดรวมกันวันละ5เวลาที่มัสยิดแต่ให้ทำการละหมาดที่บ้านแทนเมื่อสถานการณ์ผ่อนคลาย สำนักจุลาราชบุรีได้ประกาศมาตรการแนวทางในการปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมในการรวมกลุ่มกันที่มัสยิดโดยทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามัสยิดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลและเว้นระยะห่างในการยืนละหมาดอย่างน้อย1เมตรเราเชิญผู้ทรงครุฑทั้งหมด25ท่านทั่วประเทศไทยทั่วราชอาณาจักรเรียกด่วนมาเลยเรียกด่วนมาเลยฮะแล้วก็ในในทุกสาขานะฮะในทุกสาขามี ในเรื่องของหลักการศาสนาก็คือชริอะ <Hey. S 2> นะฮะนิติศาสตร์มีมามีเกี่ยวกับแพทย์ <Hey. S 2> มีเกี่ยวกับเอ่อเอ่อกฎหมายกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยนะ <Yeah. S 2> ก็คือมีทนายมาอยู่ในในในกลุ่มของพวกเราทั้งหมดนะครับซึ่งเรื่องนี้เราใช้ความคิดเห็นของหมอเป็นเกณฑ์ hmm. บวกกับนักวิชาการทางด้านศาสนา hmm. ว่าทางด้านการทางด้านศาสนาเนี่ยสามารถจะผนบนได้ขนาดไหนแบบไหนและเอามาบวกกับวิธีการที่หมอได้ ได้เสนอแนะมานี่แหละครับจึงเป,เป็นผลึกที่ตกออกมา,มาแล้วก็ทําเป็นมาตรการถึงแม้มาตรการจากสนักจุฬาราชมจตรีที่ออกแถลงการช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ให้งดการละหมาดวันศุกร์และการละหมาดร,รวมกันวันละห้าเวลาที่มัสยิดส่งผลกระทบต่อความไม่เข้าใจของชาวมสุสลิมบางกลุ่มที่เห็นว่าการละหมาดวันศุกร์และการละหมาดรวมกันวันละห้าเวลาที่มัสยิดเป็นคำสั่งใช้ของาศาสนาอิสลามทำให้เกิดข้อขัดแย้งทางแนวความคิด แต่ในที่สุดความขัดแย้งดังกล่าวก็สามารถคลี่คลายได้เมื่อย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์อิสลามถึงแนวทางในการปฏิบัติตนในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคการที่ที่สำนักจุลธรรมเนี่ยผมบอกแล้วฮะว่ายึดถือยึดเอาตามบทบัญญัติกิตาบลุฮงและสุนนะของท่านหลวงสุนทรสลังของอัลลอฮะสัลัม,ลมนะครับอัลลอฮฺสุบฮานาอูตะลาบอกกับพวกเราว่าละละาละตักตุลูอัมฟุสกุมอินนัลลอฮฺบะฟุรุรรฮีม พวกสุตรเจ้ทั้งหลายอย่าอย่าทำร้ายตัวเองอนะฮะท่ารุสุนทรลทรของอะเลฮ์อัสสลามก็บอกกับพวกเราว่าลาดรอรอดเวลาดีรอดจงอย่าก,ก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเองแล้วอันตรายกับกับคนอื่นนะฮะส,สองหลักฐานเนี่ยจากอายะห์แล้วก็ฮะด,ดีษของท่ารุสุนทรลทรของอะเลฮ์อัสสลามก็มาบอกให้พวกเราได้รับรู้ว่าพวกเราจะต้องรักษาตัวของเราเองและต้องรักษาชีวิตของคนอื่นด้วยนะถ้า เมื่อเมื่อเราเราได้รับความรู้มาแล้วอ่ะหมอบอกกับเราว่าถ้าใกล้กันมันมีโอกาสติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะฮะ mm hmm. ดังนั้นถ้าห่างกันโอกาสติดก็ไม่มี mm hmm. มันก็จําเป็นที่เราจะต,ต,ต,ต้องเอาหลักการของอิสลามนี่แหละตรงนี้มาชี้ว่าเราอย่าฆ่าตัวเราเองนะรเราอย่าทําให้คนอื่นต้องเดือดร้อนด้วยนะเพราะตัวเรานะเพราะเราก็ไม่รู้เวลาติดเนี่ยเราก็ไม่รู้ mm hmm. เพราะฉะนั้นให้อยู่ห่างกันเถอะนี่จริงๆเ,เ,เป็นที่มาก็คือจากบทบัญญัตินั่นเอง การยึดมั่นในหลักคําสอนของศาสนาอิสลามอย่างแท้จริงและการปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมอย่างสอดคล้องกับแนวทางในการปฏิบัติในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้อย่างลงตัวแล้ววิธีการที่หมอบอกเนี่ยก็เป็นวิธีการที่ทางรอซุลศ็อลลัลลของอะลฮิัะสัลามบอกกับเราเอาไว้แล้วนะฮะาหากว่ามีมีโรคระบาดคนในก็อย่าออกคนนอกก็อย่าอย่าเข้า แล้วมีฮิดิสที่ชัดๆเลยจากท่านละซุนส,ลลออสุลลัลของอะลัยฮะสัลลมบอกกับพวกเราว่าลายูริดุอ um ันอ ah ัมุมริดอะลามุซยอย่าเอาคนที่เป็นโรคไปปนกับคนที่ไม่เป็นโรคนี่เป็นวิธีที่ท่านลซุนส,ลลออสุลลัลของอะลัยฮะสัลลมเได้บอกกับพวกเรามาแล้วดังนั้นวิธีการที่สำนักจุฬาทำเนี่ยอขอให้บรรดาพี่น้องมุสลิมได้มั่นใจได้เลยครับว่า matakan-teng-teng yang keluar nia raw tam tam bud Allah Subhanahu wa pejabat majlis syekhul islam nagara Thai... telah mengeluarkan panduan khusus cara ibadah melaksanakan ibadah dalam masa penularan wabak covid-19 keseluruhan umat islam adalah digalakkan dan dimohon supaya mematuhi arahan dan juga arahan oleh pejabat Majlis Syekhul Islam. Secara umumnya, masyarakat umat Islam dengan dada terbuka menerima arahan dan juga panduan yang telah dikeluarkan oleh Majlis Syekhul Islam oleh kerana dia merupakan salah satu perkara yang termaktub di dalam sunnah Nabi SAW daripada satu sunnah kepada sunnah yang lain walaupun agak ganjil daripada perasaan ataupun tanggapan umum namun di dalam umat Islam bagi umat Islam sunnah nabi adalah merupakan salah satu panduan dan hidayah yang perlu diikuti bersama dan itu jika disemak di dalam ajaran Islam maka sunnah untuk kita menjaga kesihatan menerusi wabak ataupun di zaman penularan wabak adalah bukan asing daripada masyarakat umat Islam semenjak daripada zaman Nabi zaman sahabat zaman tabi'in dan sebagainya kenyataan pejabat majlis Syekhul Islam telah menyatakan beberapa perkara bagi mengatasi dan menangani merebaknya penyakit COVID-19 antaranya hendaklah kita mengelakkan daripada sentuhan tangan semasa bersalaman ataupun berjabat tangan tidak memeluk antara satu sama lain dan juga belaga pipi kucuk pipi dan memadai hanya dengan salam sekadar angkat tangan sahaja bagi masjid dan surau hendaklah membersihkan persekitaran sentiasa dan hendaklah sediakan cecair pencuci tangan Alkohol kepada pengunjung masjid dan surau dan menjaga jarak diri di dalam sof masing-masing dan yang tidak boleh dilepaskan iaitu sentiasa memakai topeng tudung mulut dan muka.